สวัสดีค่ะ พบกับช่อง SonyaVariety ค่ะ มาอัปเดตมสามสิบสามเรารักกันนะคะ มาแจ้งข่าวสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมสามสิบสามเรารักกันไปแล้วนะคะ ซึ่งท่านสามารถลงทะเบียนไปได้จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากที่ระบบตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลแล้วนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็อย่าลืมไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ และในวันเดียวกันนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ท่านได้สิทธิ์นั้นนะคะ ท่านก็จะต้องเข้าไปกดยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางการรับเงินเยียวยา สี่พัน บาทจากรัฐ และเป็นช่องทางการใช้จ่ายกับร้านค้า หรือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมมาตรการด้วยนะคะ โดยสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปค่ะ ก็แจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบนะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SonyaVariety ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ